ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ทั้งที่ติดตามใน Facebook นะครับ ในเพจใน YouTube นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ลงขายนะครับของปี 67 นะครับ ปีที่แล้วก็ปลายปีก็ไม่ค่อยได้ลงขายครับ ก็คืองานลูกค้าเยอะมาก ครับ แล้วก็ ที่สอบถามกันมามากก็เป็นเรื่องประมูลกีตาร์นะครับ เพราะว่าหยุดประมูลไปหลายเดือนนะฮะ ก็ด้วยเรื่องของตลาดของบ้านเราด้วยแล้วก็อะไรด้วยแล้วก็ วันนี้ก็เริ่มประมูลแล้วนะครับ ตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้วนะครับ ก็เริ่มได้เข้ามาแล้ว ครับ แต่ว่า เริ่มมาปีใหม่เนี่ยก็จะมีงานของลูกค้าและก็พ่อค้าแล้วก็ร้านอะไรต่างๆที่ส่งมาให้ทำเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ ก็จะประมูลน้อยลงนะครับ แต่ว่าคุณภาพก็เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็อยู่คนเดียวด้วย ลูกสาวก็ สอบทำงานได้แล้วนะครับ จบปั๊บสอบได้เลย ครับ ประกาศผลวันรับปริญญานะครับ ก็ภูมิใจมาก ร้านก็ทำไปเรื่อยๆครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ประมูลก็น้อยลงนิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็น Morris W25 นะครับ ก็สภาพนี้ก็คือ เกือบ 100% นะครับ มีตำหนินิดเดียว นะครับ กีตาร์เกือบ 50 ปีครับ ทุกอย่างเดิมหมด ยกเว้น saddle นะที่แต่งใส่ใหม่ มันจะมีตำหนิอยู่หน่อยนึง ครับ ตรงนี้ครับรอยกระแทกผิวเลกเกอร์นิดนึง ก็มีแค่นี้นะ ตัวนี้ก็ติดปลั๊กไฟฟ้าให้พร้อมนะครับ เป็น fishman 301 ก็ balance ถือว่าออกมาดีมากนะครับ แล้วก็ ท่านใดที่รับไปก็ ต้องศึกษาเรื่องการใช้งานนะครับ แล้วก็ผมจะทำคลิปการใช้งานตัวนี้ส่งมาให้ด้วยนะครับ ว่าใช้งานยังไง เพราะปุ่มมันก็ค่อนข้างเยอะ ตัวไหนควรเปิด ตัวไหนไม่ควรเปิดอะไรพวกนี้ คือบางตัวบางท่านซื้อไปแล้วเปิดไมค์อย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่นทีคอร์ดมันไม่ได้เลยไมค์มันต้องปิด ถ้าไม่เล่นเคาะนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเปลี่ยน saddle นะครับ แต่ง saddle สมัยเป็นแนวของ Martin นะครับ เพื่อ ให้ intonation มัน ตรงขึ้นนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวเดิมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ครับ ก็คือเป็นด้านบนมนๆธรรมดาปกติ นะครับ แต่ลองแต่งตัวนี้ดูแล้วรู้สึกว่า sound มาดีมากครับ เดี๋ยวฟังชัดเจนสาย 6 ครับ สาย 5 สาย 4สาย 3สาย 2สาย 1ครับตอนนี้ก็ ลงสาย Olympia เบอร์ 11 นะครับ touching ก็อยู่ที่ไม่ถึง 2 มิลนะประมาณ 1.9 เพราะว่าใส่เลน 10 เข้าไปเฟส 12 เนี่ยมัน เอาเลน 10 ออกเนี่ยมันก็โอ้เด้งเยอะเลยครับประมาณ 1.9 เดี๋ยวฟังเสียงเก่านะครับ ครับ ก็คือเสียงก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นุ่มละมุนนะครับ sustain ยาวเบสหนานะครับ ก็ต่างจาก saddle ตัวเดิมนะครับ ฟังปลั๊กไฟฟ้า นี่ก็เปิดนิดเดียวนะ เพราะแอมผมเปิดไว้ Bullet นะผมเปิดไว้ประมาณ 11 นาฬิกาครับอันนี้ก็เปิดแค่ประมาณ ไอ้ทำกว่านิดนึง 9 นาฬิกาประมาณนี้ครับ ครับหลายท่านอาจจะคิดว่า touching 1.9 มันจะ buzz fret ไหม โอ้ไม่ต้องห่วงครับ แต่ง fret ใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็คืออยู่ที่เราใช้นะครับ แต่ง fret ไปแล้วเนี่ยถ้าเราใส่เบอร์12เนี่ยก็ จะเอา touching เดิมเนี่ยก็ ขันคอเข้าอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเราใส่เบอร์10ใส่เบอร์10ถ้าเกิดมันไม่ buzz ก็คือจบก็ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ ปลั๊กไฟฟ้ามาเต็มครับ balance ดีมากครับก็ ใช้งานก็อยู่ที่เราปรับว่าจะปรับยังไงนะครับก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับอ๋อเดี๋ยวลืมบอกราคา 6,500 รวมส่งครับ มีกระเป๋า ผ้ายีนนะครับ แล้วก็ ปิ๊กแล้วก็ผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับผม ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ